กังหันสวยมาก
อันนี้ทาง อันนี้ก็
ดูสิ
บ่มันก็เป็นคอนกรีต
โอ้โห
ไหนไหนให้เพื่อนๆดูสิลูกไหนไหนนับนับนับ
1 2 3 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ยสวยจังเลยกังหันล
9 ดูสิสวยมากเลย
ม
สวย
อ้าว
วัด
มากเลยค่ะ
ไป ทางนี้
ทำไมมันบังเขียว
เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะต้นไม้มัน
ปั่นนี่
อุ้ยตรงนี้ดูสิดูสิ
บังอ่ะ
วัด
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าก็มีนะคะข้างหน้าก็มี
อันนี้เพิ่น มีรูปปั้น
โอ้
โอ้โห
พญาดอก
ย
สวย
พญานาคอยู่
ต้น
เลยนี่ไง
ต้นไม้ไม่ได้แล้ว
แสดงว่าเขาเจ้าบ่ให้ไปบ่
ว้าว
เจ้ากันถามมึงนั่นนี่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูก่อน
นี่อันนี้นะคะระหว่างทางกลับบ้านของพวกเรานะคะ
เจ้าให้ไปบ่
ถามเนาะ ให้ถ่ายรูปอยู่นี่ก็ได้บ่
กังหันลมสวย
เออได้อยู่
มันหันลงแล้วจอด
นี่ กังหันลม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่าย บนภูเขานะคะ ตรงเนินเขาเล็กๆ
300 เมตร
มาเห็นนางเห็นละเต้นโดดิดมดิโดดิดมมาเต้นมาตอมลงโทลงโทเต้นโดดิโดให้นาง โอ้ยกันหันลง
แสดงว่ายังบ่แล้ว
ไหนนะ
เราจะไปไหน
โอ
พ่อแม่
นะจูน
้อุ้ย
มาตอนบ่หัน
เราจะขึ้นไปถ่ายอยู่ตรงวัดเนาะ
เป็นดินแดงอยู่เด้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพา
ได้
แต่ว่ายังบ่แล้วเขาเจ้ากำลังเฮ็ด
เพื่อนๆไปถ่ายรูปด้านบน
ใช่ค่ะได้ถึงแล้วนะคะวัด
โอ้วิวก็สวยนะคะ
ภาพเขา
โอ้โห
วิวสวยนะเห็นไหม
ถ่ายวัดไหน
วิวสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
แม่นคนละวัดบ่เนี่ย
ฮะ
คนละหม้องบ่เนี่ย
ดูสิอุ้ยมีวัด
ใช่ค่ะ
คนละหม่องแต่ว่าขึ้นไปบงเจดีย์ไทยสิเห็นเบิด
ด้วยนะคะ โอ้โหพญานาคทำไมใหญ่โปโล
อ๋อเจดีย์มีอยู่นี่มีเจดีย์บ่
เออมีเจดีย์ดูสิน่ะดูสิ
ปะเทิมแบบนี้อ่ะ
โอ้มีพญานาคด้วยเหรอคะ
น่ะ
พญานาคใหญ่มาก
นี่นี่เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูนะ
เพิ่นมานี่หลายอยู่เด้
โอ้
โอ้โห
จอดรถ
โ
ยัง
พญานาคใหญ่มาก
ห
สวยมาก
โอ้ยทำไมมันยาว
โอ้ไหนไหม
มีน้ำตกด้วย
เกินน่ะ
โอ้โห
ดีสวย
โอ้โห
สวยมากเลย วัดนี้เราไม่เคยมานะคะ อันนี้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะเนี่ย
จะพยายามประเพณีเจ้านี่
มีช้างเผือกด้วยค่ะ
โอ้ยทำไมช้างมัน
มีพระพิฆเนศ
งานบ่
ช้างเผือก
เออลอตเตอรี่ก็หลาย
โอ้ยทำไมช้างมันมีหัวสามอ่ะ
นี่บ่ขึ้นไปเจดีย์บ่เป็นเจดีย์
สามเสียนช้างสามเสียน
ช้างสามเสียน
ค่ะ ช้างเผือกสามเสียน โอ้โห
ข้าพเจ้าแต่งกายสุภาพ
ทำไมช้างมีเผือกสามเสียนด้วยอ่ะ
พระ อะไรนะคะนี่พระอินทร์ใช่ไหมพระอินทร์
สุภาพพี่น้องใส่กางเกงก็ได้
พระอินทร์ขึ้นมา
เทวดา
เขาเจ้าเฮ็ดแล้วให้แม่มาตอนยังบ่แล้ว
ปะเราลงไปดู
พระอินทร์เทวดา
ดา
โดดีโด
อันนี้คือพระอินทร์เทวดานะคะ
เราลงไปดูกันนะคะ
ดูสิดูพระอินทร์เทวดา
ปะจูน เดี๋ยวแม่จะใส่แมสด้วยสิคะลูก
ปะ โอเคคุณแม่แม่เอาไม้ให้ดูหน่อย
ใครรับเดินทางขึ้น
น้องแจน แม่ไม่ได้เอารองเท้ามาให้แจนด้วยเลย คุณย่าอุ้มไหวไหมคะ
ไว้ค่ะแกเห็นช้างน่ะ
นี่พามาดู โอ้โหสวยมากเลย
ช้างกับพี่จูนน่ะ ยังไงช้างน่ะ
จูน โอ้โห ถ้ามีรอบเดือนไม่ให้ขึ้น
ไม่ขึ้น
โอ้ไม่มีรอบเดือนค่ะ ปลอดภัยค่ะ
เอ๊ะดูลูกช้างจูนแจน ไม่มองเลยหนูกลัวบ่
น้องแกน <laughs> น้องแกนทำหน้าอยู่
น้องแจนกลัวไม่กล้าดู
<laughs>
ช้าง
โอ้น้องแกนดูพญานาค สวยงามมากเลยนะคะ นี่เป็นพระธาตุค่ะ โอ้ สวยสวยสวย เห็นกังหันลมด้วยนะคะ
พี่จูนทำไมไม่ใส่แมสล่ะ
สุดยอดเลย
พี่จูนไม่ได้เอาแมสมาบอก
แมสอยู่ในกระเป๋าอยู่ลึกค่ะ
อีหละอย่างต่าง
ทั้ง
ดูงูพญานาคเหรอนี่ไงข้างล่าง
มีพญานาคมีช้าง มีอะไรเยอะเลย โอ้ สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะนี่ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เป็นองค์พญานาคนะคะ สตรีมีรอบเดือนห้าม
จ้าหน่อย
ขึ้นบนเจดีย์นะคะ
จ้า จ้าหน่อย
โอ้ ของใหญ่ โอ้ ของใหญ่มากเลยจูน
องค์พญานาคสวยจังเลย
ของใหญ่มากเลยค่ะ สวยมากเลย ของใหญ่ยักษ์เลยอะ ของยักษ์อะ เราไม่ได้เอาร่มลงมาด้วย <laughs> แต่ดีที่มันไม่ค่อยแดด โอ้ย เห็นวิว สวยมาก ดูมุมตรงนี้นะคะ สวยสวย
มองกล้องหน่อย
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายให้แม่หน่อยค่ะ
ถ่ายหน่อยถ่ายให้แกหน่อย
น้องจูนอยากจะตีฆ้องเหรอลูก
อ่ะดูนี่
จู
เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปให้
นมายืน มายืนก่อนมายืนก่อน มายืนก่อนมายืนเข้าลงมา
จูนมา
เดี๋ยวไม่นี่นี่
ยืนก่อน
จูนมาเร็ว
โอเคหนึ่งสอง เอาแล้วนะ เอา หนึ่งสอง
สวยไหมคะ
สวยจังเลย
น้องจูนอยากตีฆ้องไหม
โอ้เย็นเด้
อ๋อ นี่มีแค่ชั้นเดียวเหรอคะ วัดอุณหภูมิค่ะ เอาทำไงคะ <laughs> ค่ะ
ขึ้นบ่ไหว ตาคนจัง
มาแจนมาหาแม่
อย่างก็ลง
กึ๊บ กึ๊บกึ๊บกึ๊บ น้องแจนก็คาบแม่หน่อยสิคะ
อย่าพาลง
โอ้โหสองคนนี้สู้แดดมากแม่สู้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
สวยไหม เห็นไหม
สวยไหมคะ
เห็นไหมทีนี้ ดูกังหันหน่อยเห็นไหม กังหันลม
นี่ด้านหลังนะคะเห็นช้างเผือก <laughs> โอ้โหสู้ตายมากเลยค่ะทุกคน <laughs> นี่เพื่อวิวที่สวยงาม ถ่ายหรือยังคะ
ยังขึ้นไปอีกได้
ฮะจะขึ้นไปอีกเหรอ
เขาให้ขึ้นแล้ว
อ๋อ
ถ่ายรูปยัง
ยังเลยค่ะ
โซนจ้ะ
เพื่อวิวกังหันลมของเรา
อ๋อถ่ายให้น้องแจนหน่อย
เราก็ได้โอกาสมาไหว้พระที่วัดด้วยนะคะ
แจนหน่อยเอาพี่จูนมา
เนาะ
ร้อนค่ะ
ร้อนเท้า
ยืนตรงนี้ก็ได้ ยืนตรงนี้ก็ได้ ยืนแม่ยืนตรงนี้ก็ได้
เห็นกังหันบ่ล่ะ
หลังจากที่เราไป ถ่ายรูปข้างบนเสร็จแล้วนะคะ ก็ลงมาข้างล่างต่อ พระพุทธรูปนะคะ สวยงามทุกรูปเลยนะคะ ลงมานี่โหแบบสวยมากนะคะ
จะเลยข้ามรูปของ
ไปจูนคะ แล้วนะคะพ่อปู่หลวงปู่
ไปทางไหนกันต่อ
สวยงามมากค่ะเป็นวัดที่สวยงามมากเหมือนถ้ำเลย มีคนมากราบไหว้เยอะมาก สวยๆค่ะ
หินย้อยหินย้อยไม่ใช่ว่าหินย้อยสิ
ใช่ค่ะหินงอกหินย้อย เสียงอะไรจูนจูนเสียงอะไร เสียงจักจั่นค่ะ
เสียงจักรจันทร์
รองเท้าให้น้องจูนนะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย